ครับพูดถึงเกมนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับ ก็สู้กันด้วยเทคนิคนะครับ พี่แบนเขาก็เตรียมเทคนิคมาดี เราก็ครึ่งแรกเราก็มีโอกาสหลายจังหวะ แล้วผมก็จะเตรียมของผมมาเหมือนกัน แต่ว่าแค่ผลการแข่งขันไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องการนะครับ
พูดถึงจังหวะทดเจ็บนิดหนึ่งครับ
ครับผม
จังหวะที่เสียประตูทดเจ็บ
ก็ จังหวะเราหยุดเล่นนี่ครับ ไม่มีอะไรมาก ก็มันไม่สามารถ ไปทำอะไรได้ ก็ปล่อยให้โลกโซเชียลเล่นกันเองแล้วกัน ผมไม่มีสามารถ ไปตัดสินอะไรได้นะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ ตรงนั้นนะครับ
พูดถึงกอล์ฟหน่อยครับ มากลับมาแล้วก็ยิงประตูได้อะครับ
ก็น้องก็มีโอกาส3จังหวะวันนี้ก็ได้1ประตูก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับทีมกำลังใจแล้วก็ความมั่นใจนะครับ แล้วก็เราได้มี นักเตะที่หลากหลายขึ้นนะครับในการเล่น
ค่ะขอถามถึงกวินหน่อยค่ะว่าในลีกกลางสัปดาห์นี้มีโอกาสได้ลงเล่นไหมคะ
ก็เขาเพิ่งเสร็จงานคุณพ่อนะครับ ก็ต้องดูนะเพราะเขายังไม่ได้ร่วมซ้อมกับทีมนะครับ ก็ต้องเพิ่มความฟิตให้เขาก่อนนะครับ
คู่กองหลังครับตั้มเก่งเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ดีครับวันนี้ถือว่าทำงานได้ดีทั้งคู่นะครับ แล้วโดยเฉพาะเก่งนะครับ เรื่องลูกสกัดลูกตั้มก็เรื่องลูก cover เรื่องการจ่ายบอลนะครับ ตรงนี้2คนนี้ก็อาจจะกลับมาเป็นตัวเลือกของทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งก็ได้
ฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อยครับพี่อุ๊ดวันนี้เป็นจุด
ก็ วันนี้ต้องขอโทษแฟนบอลด้วยนะครับ ที่ นำ3แต้มมาไม่ได้นะครับ ก็ได้แค่1แต้ม เราก็จะทำงานหนักต่อไป ขอให้แฟนบอลท่าเรือเชียร์ต่อไปครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลของเรา และประธานสโมสรของเราครับผม